ขอบคุณพี่สาวจากสุพรรณบุรีนะ ขอบคุณพี่แอนครับผม อย่าเอิ้นอายว่าคนหลายใจ หลายเว้าไหมแต่มันบ่ใช่ ดอกนา ที่เห็นแต่เป๊แต่กายคืออาจยาใจ ของอายเด ลา บ่เคยหลอกคำหวานเที่ยวพาคนอยากคบกันคนนี้ใจเจ้าคนนี้ บ่เข้าข่ายดอกคนหลายใจเมาผิดเมาไหมก็มันบ่ใช่ ที่เห็นยิ้มให้ทักทายว่าสื่อความหมายเป็นน้องเป็นพี่ ไม่เคยหยอกเบาจากมาทีมาแค่อีหลีก็มีแต่เธอ ละเด้อ อย่ายังว่าบ่ไอ้ฮักบ่หน่อยอย่ายังว่าบ่ไอ้ฮักบ่หน่อยเด้อขึ้นกับข่อยบ่ลอยกับเป็นผู้สาวมักแต่เจ้านั่นละแม่นเรื่องจริงมักแต่เจ้านั่นละแม่นเรื่องจริงคุณพ่อ คุณอาย บ่น้องขอบคุณนะสวยอำทำผู้งามของอายอีหลีลูกบ้านบ้านอายว่าบ่มีมองตีสวยแบบนี้นั่นละผู้สาวบ้านเฮาเบิ่งยาวยาวอย่าเป่าสิว่าหลายใจเผยความในฟังอายก่อนแม่ผู้สาวบ่เว้าเล่นเป็นมาหยอกไก่ชั่วคราวมักผู้สาวคนนี้ ดีแฮงแฮง
ตาก
ขอกระแจงกระแดงฟังไอ้ก่อนขอกระแจงแดงฟังไอ้ก่อนตัดถนนเธอยังลงตัวอายคือใจหลายผู้สาวสู้กระเจ้าแฟนกระเจ้านั้นบ่แม่นคนตกในใจคือตัวมองตัวดวงนอนมานบ่นอผู้สาวคือเว้าหลายตาคือผิดทางหัวใจบ่ให้ไปต่อเธอเอ่ยเธออย่าเอิ้นหลายใจได้บ่ยามได้นอนสิเอิ้นเป็นปอแอนแอนใจมันแลนตั้งแต่ข่าวแรกเจอนำเสน่ห์มักแล้วก็เว้าแฟนแฟนบ่เข้าคายหลายใจดอกเด้อบ่แม่นแอนเอ้ยแอนผู้สาวอายจริงใจ เด้อนะ ความหวังแค่เธอได้น้องความหวังแค่เธอได้น้องมันต้องยกย่อแบบไปแรงใจอย่างใจน้อยข้าข้าน้อง เห็นหน้ากันเป็นคนคน เย็นตัวตัวละให้ลองดูใหม่ ยืนยันตัวตัวละให้เธอดูใหม่ บ่เข้าข้างว่าหลายใจ ดอกเด้อน้อง
เดี๋ยวหน้ามากับพา
พี่น้องผู้ใดปรบมือขอให้รวย ขอให้มีเงินล้านในกระเป๋าทุกคนครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณเสียงปรบมือและก็รอยยิ้มอันสดใสนะฮะ น้ำใจไมตรีดีงาม รางวัลน้ำใจนะครับ พี่น้องทุกทุกท่านที่มาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพนะครับ วันนี้กับงานบุญมหากฐินและฉลองอัฐิ หรือว่าบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านคุณพ่อเสน จตุเทน ท่านคุณแม่ดา จตุเทนครับ แล้วก็ท่านหนูแดง จตุเทนนะครับ เป็นงานมหากฐินของตระกูลจตุเทน วันนี้ได้สร้างน้ำกระทำบุญเฮ็ดบุญใหญ่นะครับ บุญมหากฐินอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับนะครับ ซึ่งคณะเจ้าภาพของเฮานะครับ นำโดยนางเดนนะครับ จตุเทนนะครับ ท่านคุณคานกันหาครับ ท่านสมภาร โอชารส ท่านสมพร จตุเทน ท่านอินจันทร์ พิมพาสร้อย ท่านสมพงษ์ จตุเทน ท่านแปลงกันหา ท่านนางสาวกฎชกร จตุเทนครับ แล้วก็ท่านชฎาพร จตุเทน พร้อมทั้งญาติพี่น้องทุกทุกท่าน วันนี้ได้สร้างน้ำกระทำบุญ ให้โอกาสกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยได้มาประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่ของทางคณะเจ้าภาพในมื้อนี้ ให้พี่น้องได้มาเจอกันแล้วก็ได้มีความสุขกับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยกันแบบฟรีๆ ฉะนั้นพี่น้องหน้าเวทีปรบมือสวดๆ อนุโมทนาบุญนำทางคณะเจ้าภาพพ่อแม่ บุญหลายสายยาว บุญหลายสายใหญ่ หากคณะเจ้าภาพบ่ศรัทธาบ่หลายนะครับ ใจบ่ใหญ่ ใจบ่กว้าง บ่สามารถจัดงานได้ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ บอยศิริชัยได้พาทีมงานข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ เมื่อคืนก็สิโค้งไปทางอีสานคือเก่า ขอบคุณในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากทางคณะเจ้าภาพ พร้อมทั้งพี่น้องชาวบ้านซับกระโดนนะครับ เบิ่งแยงและดูแลเป็นอย่างดีตั้งแต่วินาทีแรกที่เดินทางมาฮอดมาถึง ด้วยความเคารพศรัทธาพี่น้องทุกๆท่าน นี่คือความจริงใจจากผมบอยศิริชัย พร้อมชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยทุกๆท่าน
วันนี้เสียงเริ่มส่วงแล้ว
ขอเสียงแฟนพันธุ์แท้หมอลำใจเกินร้อยดังๆ เลยจ้า
มันก็เข้าใจดอกว่า
โอ้ อันที่จริงแล้วแต่ละปีสิได้มางานลอยกระทงวัดนิคมพัฒนาราม แต่ว่าปีนี้คิวเฮาเต็มก่อนนะครับ บ่ได้มา แต่ว่าปีหน้าแล้วก็ปีต่อๆ ไปก็สิปักหลักนะครับ วันลอยกระทงอยู่วัดนิคมพัฒนารามคือเก่า แต่ก็ยังโชคดีนะครับ เจ้าภาพของเฮานะครับ เพิ่นได้ให้โอกาสได้มาฝากผลงาน กับผลงานใหม่การแสดงปีที่ 9 ของหมอลำใจเกินร้อย ทุกสิ่งทุกอย่างบนเวทีนั้นคือความพิเศษที่หมอลำใจเกินร้อยได้ตั้งใจเพื่อตอบแทนพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ให้การสนับสนุนมาตลอดระยะเวลา 9 ปี 9 ฤดูกาล ขอให้พี่น้องเก็บความรู้สึกดีๆ แล้วก็ความสุขหน้าเวทีไว้เยอะๆ นะครับ แล้วช่วงนี้นะครับเป็นคอนเสิร์ตพิเศษ ศิลปินที่พี่น้องรอคอย พร้อมที่จะมอบการแสดงแล้วก็เสียงหวานๆ นะครับให้กับพี่น้องชาวลพบุรี เสียงปรบมือต้อนรับ
คนหลายเด้อ
เอาแบบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสคริปต์เลย
เอายังไงครับ เปลี่ยนจังไหนเท่าไหร่
แหม หมู่เจ้าก็เกินเบอร์โพด
เร็วๆ เด้อ
เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคน คุณแอน อรดีครับ
เป็นสนามเลย ที่ประมาณ 30 ไร่
เยอะยังเสบียง
ทุกเที่ยวผู้ใดยก
ขอลา
ยกไปบ่ล่ะ ไปอยู่ดอก